โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Grand Theft Auto V ใช่อยู่กับ
โมขี้โมขี้โมโกดโกด
พี่เอก
ขี้โมขี้โมขี้โมครับกด
โกด
กดที่อะไรกดที่อะไร
กดครับกด
กดดิ
เกิดที่อะไรเกิดที่อะไรครับเอ้ยมึงเอากูละ
โกดปะล่ะ โกด
กูกลัวไหมเอกแค่นั้นแหละ
เออ
มึงคิดว่ากูกลัวไหมสองคนมึงอ่ะมึงคิดว่ากูกลัวไหม
มาดิ มาดิ
เงยเขาให้เราลุมว่ะเอก
มาดิ
สองคนมึง
มาดิ
double
อ่ะมึงคิดว่า
พี่มาดิ
เอกอะ double
มึงเท่เหรอฮะ
มาดิลุมมาดิพี่ลุมมาดิ
เอก
ให้กู
ได้ดิได้ดิได้ดิ
ต้องสั่งสอนพวกมึงแล้วน่ะฮะ
มาไม่บอกกูไหมไม่บอกกูไหม
หมัดกับกูไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า
เอ้ยหมัดอะหมัดอะ
มึงมาไอ้เหี้ย
กติกาของ map นี้ทุกคนมันจะเป็น map ที่ให้เราเนี่ยเข้ามาต่อสู้กันเองเว้ยซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีชีวิตจำกัดปะหรือว่า
เฮ้ยเอกจะยิงอะ
มันมีชีวิตจำกัดปะพี่เอก
ไอ้ยิงผมยิงพี่อะ
ไม่ครับแค่ฆ่ากันให้ครบเป้าหมายก็คือ10ตัวครับ
อ๋อเคยถึง10ตัวก่อนคนนั้นชนะเหรอ
ครับผม
ใช่
โอเค
ใช่ครับ
มึงอยู่ไหนเอกแกนั่นแหละมา
เดี๋ยวดิ
หมัดกูอยากจะใส่หน้ามึงแล้วเพื่อน
เข้ามาดิ
มาดิไอ้
มาดิ
อยู่ไหนอะ
เหี้ยนี่ไปหยิบไม้เบสบอลนั่นแหละอ่ะตุ๊ดเอาฆ่ากูเถอะ
อยู่ไหนอะ
ฆ่ากูเถอะกูรู้มึงไม่กระจอก
มาดิกระจอกกระจอก
ไอ้เหี้ยพี่เอกดูไว้ดูไว้พวกกระจอกมันก็ใช้แต่ไม้เบสบอลเนี่ยพี่
อะไรอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้เอามือให้เด็กมันไปทุกคนมา
เฮ้ย <laughs>
โอ้
เกินไปเกินไป
ย อะไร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 
นัวดินัวนัวให้ผมไป
มาดิมาดิวัวมาดิ วัวมาดิ
ว้า
โอ้โห
โอ
มา
้
ได้
มึงอยู่ไหนอะ
เห็นพี่เอกมึงได้นะมึงทำ
มึงอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยพี่เอกอย่าทำกับผมแบบนี้พี่ไม่ ชิบมันจะลุมกูสองตัวเลยทุกคนทุเรศไปปะทุเรศไปปะ
งอ เฮ้ยคุณบอกให้ลุมได้ดิคุณเป็นคนพูดเอง
เฮ้ยทุเรศกันไปเปล่าทุเรศกันไปไหมแค่นั้นแหละ ทุเรศ
เข้า
ได้
กันไปเปล่
มาเถอะเข้ามาเถอะ
ได้ได้ลุยกันก่อนเลยลุยกันก่อนเลยผมให้ต่อให้ต่อให้
า จะมาวิ่งลุมผมนี่ทุเรศไปไหมโดยเฉพาะไอ้คนที่เอกเนี่ยทุเรศกันไปไหม
พี่เอกคู่ครับ
อะไร
มาครับมาครับ
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ตอนไหนวะ
มีสองตัวแล้วนะเอก
อยู่ตอนไหนวะ
เอก
อยู่ไหนกันวะ
อยู่ตอนไหนวะ
เฮีย มึงคิดมึงเท่เหรอเอกกันแล้วแหละพูดกันแล้วแหละจริง
เนี่ยอยู่ข้างบนละห้าวนักอยู่ข้างบนละห้าวนัก
อยู่ไหนกันวะทำไมมองไม่เห็นวะ
ไม่ว่าหลงมึงอะ
อยู่ข้างบนละห้าวนัก
อะไรเอกอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
เออพี่เอกผมโอ้
อือ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรคือพี่เอ้ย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 ไอ้เหี้ยกูตก
อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ
พี่อยู่ไหนพี่
พี่หาเว็บอยู่
พี่อยู่ไหนพี่แอบสิพี่
โอ้ย
เห็นว่าพี่แอบพี่โดนมันยิงนะพี่ เอกมันกระล่อนพี่เอกมันกระล่อนเอกมันกระล่อนพี่เอกมันกระล่อน
อะไรอะไร แล้วอะไรกูโดนพี่เอกนัวไปเลยไอ้เชี่ย
ใครร่อนใครร่อนใคร
พี่เอกพี่เอกเอกมันกระล่อนพี่
มึงเนี่ยหนักสุดแล้วมึงเนี่ยหนักสุดแล้ว
โอ้ย
เออ
มึงเนี่ยหนักสุดแล้ว
มันเห็นกูได้ไงวะเรื่องกูสายนิ่งๆเงียบๆไม่พูดไม่จา
จุ๊บหลบหลบ โอ้ยมันยิงตีนกูมันยิงตีนกู
อุ้ยคนนั้นมันเล่นข้างบนว่ะเอกเราเอก
แน่ ว้า
เออ
เอามึงฆ่าก็ตายเออ
อะไรอะไร อะไรเวฟอะไรเอ้ย
อะไรล่ะอะไรล่ะน้องเอก
เอ้ย
น้องเอกน้องเอกน้องเอกมาดิน้องเอกน้องเอกก็วิ่งดิมาดิเฮ้ย
โท
อยู่ไหนวะใครอยู่ไหนวะ
ยิงทีเผลอยิงทีเผลอ
เฮ้ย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 โอ้ยหลบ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 
มึงก็ได้ผมแค่ทีเผลอแหละ
เออจุกจุกจุก
อะไรอะไรอะไรคุณชื่อเอกอะไร อะไรเอ้ยเอ้ยเกินไปไหมเอ้ยคุณชื่อเอกเอ้ย เอ้ยคุณชื่อเอกเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
อี โดนหัวไม่ใช่เหรอโดนหัวไม่ใช่เหรอโดนหัวไม่ใช่เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองทีเลยโอ้ยแย่ว่ะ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 
วายควายโดนหลอยไปดิโง่ โดนหลอยไปดิกูบอกแล้วมึงอะมึงอย่าไปไว้ใจมันพี่เอกจริง
แย่ว่ะ
นัวนัวนัว
ๆไอ้เชี่ยเนี่ย โอ้ยไอ้เชี่ย
นัว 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 อะไรอะไร อะไรครับน้อน
เฮ้ยกูไม่มีปืนเลยว่ะเฮ้ย
มา
เท่ว่ะเอก
เฮ้ยคนชื่อเอกอ่ะคนชื่อเอกอ่ะคนชื่อเอกอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ขอตบหน้าขอตบหน้า
โอ้เกิน
ไอ้เชี่ยนี่มันไม่มีสัจจะนะไอ้คนชื่อเอก
อีโดดโดดโดด
นัวว่ะนัวว่ะ
เอ้ยคนชื่อเว็บอะอยู่บนหัวผมอะ
อันตรายอยู่เหมือนกันเนี่ย
เขาขึ้นไปชั้นบนป่ะเนี่ยเขาขึ้นไปด้านบนป่ะเนี่ย
อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
หลบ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 
อะไร <laughs> อย่างเงียบดิคุณเวฟ
เฮ้ยทำไมเงียบมันจังอะทำไมเงียบมันจังอะ
มึงจะลุมกูอ่ะเอก
มึงก็กลัวกู
ทำไมเงียบมันจังอะเฮ้ย โอ้ยว้า ฆ่ามัน
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยสองคนอะไรอ่ะเฮ้ยมาดิมาดิ
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
มาดิมึงอย่าแอคเยอะมึงอย่าแอคเยอะอุ้ยโอ้ยเชี่ยไปเลย
ตายดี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 ปะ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 
พวกมึงสองคนแหละอย่าแอคเยอะพูดกันแล้วแหละพวกมึงสองคนละ
มาดิมาดิกลัวที่ไหนเอ้ยเอ้ยอะไรวะ
พวกมึงสองคนอย่าแอคเยอะเอก
อ๋ออยู่ข้างบนมองไม่เห็น
พูดแค่นั้นแหละเพื่อน
อย่าแอคเยอะเวฟอย่าแอคเยอะ
เอ้ยอย่าแอคเยอะอย่าแอคเยอะครับ
อะไรอะไรน้องๆอะไรน้องๆ
จบเกม
เรียบร้อยไอ้เหี้ยกูได้กูโดนลุมว่ะไอ้เหี้ยเอกแม่งไม่มีสัจจะเลย
ว่าอันดับสองว่ะ ลุมอะไรลูกพี่เอกก็ยิงกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วบอกปากบอกหมัดไอ้เหี้ยใช้ไม้เป็นบอลเฉยเลย
ไม่เคยไม่เคยครับ
อุ้ยกระจอกว่ะกระจอกว่ะ
ไม่เคยครับสัจจะไม่มีในหมู่โจรวะที่สาม
กระจอกเกิน ด่านอื่นด่านใหม่ด่านใหม่ด่านนี้ไม่เอาด่านนี้ไม่เอา
ครับได้ครับได้ครับ ด่านไหนด่านไหนครับด่านไหน
ไหนด้านไหนด้านไหน
เอาด่านนี้เลยเอาด่านกลางวันกลางวันน่ะไอ้ไม่ใช่เอากลางคืนเลยกลางคืนเลยเนี่ยไอ้ด่านนี้เลย
เอาได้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 มา
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
ไอ้บนตรงกลางบนตรงกลางเอาดิเอานี่มา
มาดิ
กูไม่กลัวมึงหรอกจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวร้องอีกเดี๋ยวร้องไห้อีก
ยี่
โอ้ยคนอย่างมึงอ่ะมันโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดังได้ไงวะไอ้เหี้ยคนอย่างมึงอ่ะดังได้ไงวะ
ที่สามยังมีสิทธิ์พูดอีกเหรอวะ
ไอ้เหี้ยคำพูดแบบ
เอ้ยรอบนี้
ที่สามยังมีสิทธิ์พูดอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยคำพูดไม่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะขอแบบ
รอบนี้ 15 นาทีเลย
มามามา
เป็นแมตช์เลยพี่เป็นแมตช์เลย
นี่
มาดิ
รอบนี้15 นาทีเลยนะ15 คิว
15 นาที15 คิวจัดไป let's
เอาตอนเช้า
มาดิมาดิ
go
ด้วยตอนเช้าตอนเช้าตอนเช้า
โพสโพส
มันปรับเช้าได้เลยเหรอ
เดี๋ยวปรับได้ปรับได้
โอเค รอบนี้กูเอาจริงนะเอกกูเอาจริงนะ
ลุย
เออ
กูไม่ตลกกับมึงนะ
เออ
เฮ้ยด่านนี้เขาเก่งจริงเอกระวังระวัง
มามามาเลย
มึงกูไม่ตลกกับมึงนะ
ระวังเอก
มา
เอกกูไม่ตลกกับมึงนะ
เออมึงเข้ามามึงเข้ามากูนัวหมดอะ
เออแค่นั้นละเพื่อน
เริ่มเกมเอ้ยผมเบ็ดตัวเองครับเอ้ยเอ้ยเอาผมกดแล้วผมกดแล้วลุยลุยลุย
ไปดิ
เอ้ยมาดิครับมาดิครับไม่หวั่นหรอกครับมึงดูรอยสักดิมึงดูซะก่อนเหี้ยอย่างเท่ตัดหน้าห้มาด้วย
ลุย ไม่เคยกลัวหรอกครับ โอ
ดูดิ
ปกติก็หมายแล้วไม่เหรอหน้า
เย้
เออเนี่ย
ยังไงยังไงเก็บของครับเก็บของครับเก็บของ
อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลกอุ้ยกระตุกเอ้ยกระตุกกระตุก
แหลกแหลกอะไรแหลกอะไรแหลกอะไรมีแหลกด้วยเหรอ
คอมกากไอ้เหี้ยคอมกากไอ้เหี้ย
ไอ้เกมกระตุกเกินเกมกากอ่ะไอ้เหี้ย
นี่ปรับเช้าตามคำขอคุณแล้วนะครับ
คอมกากไอ้เหี้ยคอมกาก
อุ้ยมันกระตุกอ่ะมันกระตุกเฮ้ย เฮ้ยพวกมึงอย่างเงียบดิ
อะไรอะครับอะไรอะครับเอ้
คอมกากไอ้เหี้ย
ย เงียบเลยวะเงียบเลยวะ
พวกมึงสองคนอย่างเงียบดิเฮ้ย
ไม่ได้เงียบผม
ผมไม่ได้เงียบผมไม่ได้เงียบ
ไม่ได้เงียบผมอยู่นี่
พวกมึงสองคนอย่างเงียบดิเฮ้ย ไฟปะเนี่ยเฮ้ยทำไมปืนเสียงปืนไม่มีเลยเฮ้ย
อะไรอะไร
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วอุ้ยผมเจอแล้วหนึ่งคนอยู่หลังบ้านนู่นอยู่หลังบ้านนู่น
ไอตัวเฮี้ยนี่แม่งขึ้นเนี่ยข้างบนจริงๆเนาะ
อะไรครับน้อน
เขาเรียกว่าหามุมได้เปรียบครับน้อง
โอเค
ๆน้องอยู่ไหนอะพี่ไม่เห็นน้องแล้วเนี่ย
กูโดนหลุมแน่เลยว่ะไอ้เฮี้ยแล้วไหนไอ้เฮี้ยอีกแม่ง
พี่ยังไม่เห็นมันเลย
คิดไปอีกทางนั้น
ไหนมันน่ะเอกอะพี่จะล่ามันโชว์เลย
ใครมันจะขึ้นไปไว้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
พี่เจอไปแล้วพี่เจอไปแล้วอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างต้องล่ามันแล้ว ล่ามันแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนช้าจังวะ
เนี่ยเห็นไหมไม่มีลุม เอ้ยเจอแล้ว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 เอ้ยเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยไม่น่ายิงเลย
มาเด้มาเด้มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ มึงเก่งเหรอมาเด้กูไม่กลัวหรอกมาเลย มึงสองคนน่ะ
มาสิวะ มาสิวะ โอ้ยกระสุนไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน
ไอ้เหี้ยปืนแม่งยิงไม่โดนหัวเลยสักกระจอกไอ้เหี้ย
พก เจอปืนพกไปดิ
ไอ้เหี้ยปืนเป็นคนกระจอกเลย
ไปเรื่อยอะโม้ไปเรื่อยอะ
เจอปืนพกไปดิ
อุ้ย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 
เจอปืนพกไปดิเจอปืนพกไปดิ
เฉยมีแต่ลูกซอง
เจอปืนพกไปดิเจอปืนพกไปเจอปืนพกไปด
โอ้ยปีนรั้วนานที่ไหนิ
เจอปืนพกไปดิ
เอ้ยกูมีแต่ลูกซองไอ้สัส
เฮ้ยผมมีแต่ปืนพกเขามีปืนกลเขามีปืนกลเจอปืนพกเจอปืนพก โอ้ โอ้ชักกระสุนชักกระสุน ยังไงครับคนชื่อเอกเอ้ยคนนี้เขาแจมคนนี้เขาแจมเฮ้ยหลบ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 
โอ๊ย แม่งเอ้ย
โอ้ย
ตายไปดิตายไปดิ
เฮ้ยผม4 คิวครับยังไงครับยังไงครับเจอได้เจอได้ เฮ้ยมีระเบิดอะไรวะมีระเบิดอะไรวะตรงนั้น
อะไรเอ้ยอะไร
เรื่องระเบิดวะพี่ระเบิด
โอ้ย
แก๊งระเบิดอะ
เดี๋ยวอะไรคือระเบิดในมือเย่มันหล่นแล้วแบบโดนกูวะ
ไปดิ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 เอาสิวะแน่จริงมึงก็เข้ามา
อุ้ยมึงระเบิดกันเกินไป มึงอ่ะ
ระเบิดหมดแล้วระเบิดหมดแล้วระเบิดหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงเล่นเกินไปเอ้ย
มาสิวะอีกข้างหลังรถทุกอ่ะเอออยู่ไหนวะ โอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยไอ้เย้ยสองตัวเลย
อะไรอะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยสองตัวสองตัวอะไรเฮ้ย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยเห็นข้างบนแล้วเห็นข้างบนแล้ว
ขมุมขบวนอะไรเฮ้ย
ไหนวะ โอ้ยโดนยิงโดนยิงข้างหลังโดนยิงข้างหลัง
เฮ้ยตัวพี่เอกวาร์ปตัวพี่เอกวาร์ป
เออ อะไรวะอะไรวะอะไรหลอนอะไรหลอน
แม่งโปไอ้เหี้ยนี่โป
เฮ้ยไม่ตัววาร์ปอ่ะ
เอกมึงโป
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้เหี้ยตัววาร์ปเฉยเลย
โอ้ย
มันโปไอ้เหี้ยเนี่ยโป
โอ้ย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 ไอโฟ
กูเคลียร์แล้วเพื่อนกูเคลียร์แล้ว
ถ้าโฟแล้วมึงได้ไง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอกไอ้สัตว์มึงจะทำอะไรกับกูเอก
ไหนใครโปไหนใครโปไหนใครโป
ไอ้เชี่ยปาระเบิดมาไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เอกทุเรียนไปเปล่าเพื่อน
อะไรอะไรเหี้ย
ทุเรียนไปเปล่าเพื่อน
มันมี drop มันมี drop ใน map เว็บเอ้ยเอ้ย เอาลุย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 
ไอ้ตัวพี่เอกวาร์ปว่ะไอ้เหี้ย
warp อะไรมึงหลอนไปเองเปล่า
มึงมา
ไม่หลอนโดนวาร์ป
หลอนไปเองเปล่าหลอนไปเองเปล่า
เฮ้ยไม่ตัววาร์ปวะ
หลอนไปเองเปล่าหลอนไปเองเปล่า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย เล่นระเบิดเหมือนกันนะเราอ่ะ
โอ้ย
เล่นระเบิดเหมือนกันนะเราอ่ะเล่นระเบิดเหมือนกันนะเรา
ไม่ตายว่ะ
เฮ้ยตัววาร์ป
อ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวซื้อมาใหม่ไหมใช่ไหม
warp อะไร warp อะไรหลอน
ไม่พี่เอกอะคนเดียวเลยมึงอะไม่เป็น
warp อะไร warp อะไร
โอ้โหเหี้ยพี่อยากแม่งโกงแต่แรกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวพี่เอกวาร์ปไอ้เหี้ยกูยิงไม่ได้เลย
เอ้ย warp อะไร
มันกระตุกอะเข้าใจคำว่าแบบวาร์ปกระตุกป่ะไม่ใช่มึงอะมึงปกติอะมีพี่เอกอะวาร์ปคนเดียวไอ้เหี้ย
แสดงว่าไอ้นี่ก็โกงกันเลย
เอ้ยถ้างั้นเกี่ยวที่เน็ตดิไม่เกี่ยวดิถ้างั้นเกี่ยวที่เน็ต
ไม่ดิถ้าเกี่ยวที่เน็ตมันก็ไอ้นี่ดิ
โอ้ยเอ้ย
ถ้าเกี่ยวที่เน็ตไอเวก็ต้องเป็นดิ
เฮ้ยแล้วทำไมพี่ ไอเว็บไม่เป็นกับพี่วะ
เนี่ยดูดิไอ้เหี้ยอยู่ๆก็มาโผล่เหี้ยอะไรไม่รู้ในตรงหน้ากูแล้วก็ไปข้างหลังไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าอ้างเว้ยอย่าอ้างเว้ย
กูอัดคลิปไว้อยู่กูอัดคลิปไว้อยู่ไอ้กูมีคลิปไอ้สัตว์กูมีคลิปไอ้เหี้ย
โอ้ย
กูมีคลิปกูมีคลิป ตัววาร์ปไอ้เหี้ยตัววาร์ป
มา
เย้ย
เอาไม่รู้เหรอ The Flash อ่ะมันไม่อยู่ในห้วงเวลาหรอก
โอ้ย
The Flash อ่ะมันไม่อยู่ในห้วงเวลาหรอก อือโอ้ย
โดนหัวไม่ดิโดนหัวไม่ดิควายโดนหัวไม่ดิมึงอะ เชี่ยดันปาระเบิดไว้ไอ้สัตว์ มึงจะเอาเหรอเอกมึงสงครามระเบิดกันละมึงมาสงครามระเบิดกันเลยมาเหี้ยมา
เฮ้ยผมยังไม่ได้ใช้พวกคุณน่ะพวกคุณน่ะ
อะไร
เฮ้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโอ้ย มาแล้วเร็ว
โดนระเบิดตาย
แม่งปาระเบิดเมื่อไหร่จะหมดกันวะ
ไอ้เหี้ย ระเบิดมันโคตรนานน่ะ
ไอ้เหี้ยเจวิตี้กูไอ้สัตว์
โอ้ยมันนัดเดียว
โดนหัวน้องโดนหัวน้องจำไว้น้องเวลายิงก็ตายต้องยิงโดนหัวน้อง
อือ อือเอ้ยมันปืนกลมันปืนกลผมลูกซอง
มาดิน้องมาดิน้อง พี่เป็นพกก็ได้นะให้พี่ออกมือให้เปล่า
ไม่ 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 ไม่โอ้ย
ตายไปตายไปน้องตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไม่โดนหรอกไอ้โง่
เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูลูกซองไอ้สัตว์
เอาละครับจังหวะนี้ระวังคุณเอกับคุณเวฟนะครับเขาจะสู้กันหวด
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
เอ้
เอ้
ยระเบิดระเบิดระเบิด
ยเวฟชนะว่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีแต่ระ
ไม่โดนหรอกไอ้ควายมึงโดนกูดิโดนกูดิ
เบิด
ไหนวะอยู่ไหนวะวิ่งไปไหนวะวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวะไอ้เหี้ยรอดเลยเหรอ โอ้ย
โดนหัวไม่ดิโดนหัวไม่ดิควาย
ทำไมเขาแม่นจังวะ
โดนหัวไม่ดิ
นี่วอจริงนะไอ้สัตว์
โตไม่ปีนที่สูงก็สู้อะไรกูไม่ได้หรอกไอ้โง่มาดิ
จิ้ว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 
โอ้ย เลือดกูไม่เต็มนะเลือดกูไม่เต็มนะ
โอ้ย
ทำไมเอาวีกไอ้อีกมันหลอยเหรอ
เอ้ยเขามาข้างหลังเขามาเสียบหลัง
เฮ้ยเฮ้ยวีกมาปีกมาเฮ้ยเฮ้ยเกินไปไหม
อีโมไอ้เหี้ยอีโมไอ้สัตว์
เดี๋ยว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 โอเคกูเข้าใจมึงแล้วเพื่อนเข้าใจมึงแล้ว
อือ อือ อือ
ไอ้ยาไอ้เอกวาบ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูโดนพี่เอกว้าไปไอ้สัตว์
อือ อือ
ไอ้ยา
วาร์ปไปวาร์ปอ่ะ
ไอ้เอกวาบเกินไปไหมเอ้ย
ไปไหนวะไปไหนวะเอกไปไหนวะ ไปไหนวะเอก
อีก อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก อีกว้าว่าเกินโกงไหมเพื่อน
อะไร กูเหี้ยอะไรเหี้ยกูก็เจอพี่เอกว้าเหมือนกันเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงเล่นโกงกันไปปะเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วไม่ได้เป็นที่พี่ อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน อุ้ยข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยเหี้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์เดี๋ยว เอื้อ
อุ้ยไอ้เหี้ย
ไป ไป โอ้ยโอ้ย
อุ้ยโดนปะ
โอ้ยโดนระเบิดตัวเอง
โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย
อุ้ย
ลงไปลงไปน้องลงไป
ยื้อกูยิงตั้งนานไอ้สัตว์
เฮ้ย คนชื่อเว็บอ่ะคนชื่อเว็บอ่ะโอ้ยไม่มีปืนกระสุนปืนพกชิบหายแล้วอ่ะ
เมื่อกี้กูเห็นเขามาเล็งใส่แล้วก็ถอยไปไอ้เหี้ยคือเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยมึงปาระเบิด
ไป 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 ไป
เอกหลังระวังเพื่อน เอกหลังระวังเพื่อน
โอ๊ย ไอ้เหี้ยพี่เอกหวาว่ะตัวพี่เอกอ่ะ
อะไร อะไรจะอ้อมหลังกูเหรออะไรอ่ะครับทำอะไรอะครับ
แต่ตัวพี่เอกวาร์ปนะอันเนี้ยพูดจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้เป็นความผิดผมดิเป็นความผิดของเกมดิ
เอ้ย อ่อนเกินแล้ววิธีหนึ่งว่ะ Thailand number one ว่ะเหี้ย
ตัววาร์ปตัววาร์ป
โอ้ยสบายใจแล้วเอกเอ้ยรอบแรกใครได้ที่หนึ่งนะ
เอ้ยผมอะครับ
เอารอบสองก็เป็นผมซะงั้นอ่ะอุ้ย
เนี่ยรอบสามเป็นกูไอ้เหี้ยไปวาร์ปอ่ะ
ใช่เหรอรอบสามเป็นมึงเหรอ
เออรอบสามเป็นกูแน่นอน
เฮ้ย
มันเป็นไปไม่ได้หรอกเอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกเว้ยเพื่อนเสียใจด้วย
เพื่อน
เฮ้ยเอาหมดไหนหมดไหนด่านไหนด่าน
ทำไมวะ
ไปทุกคนยันก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ย
ไหน
อู้มึงต้องสามรอบดิเว้ยเพื่อน
ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ กูชนะมึงเอกมึงจำคำนี้ไว้กูชนะมึง
กูจะรั่ว
มึงมันแพ้กูแล้วแค่นั้นแหละโอเคทุกคนจะไปคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปละลาก่อน
กูจะรั่ว อะไรคลิป 17 นาทีกูจะบ้าตาย
มึง อะไรครับอะไรครับอะไรครับมึงแพ้กูเอกมึงจำไว้มึงแพ้กู